ตอนนี้นะคะก็อยู่บน เอ็ม อาร์ ที หิมะตกเป็นครั้งแรกเลยที่มาที่นี่เราเห็นหิมะตกหรือว่าเป็นครั้งแรกของการ์ตูนเลยก็ได้นะที่เห็นหิมะก็เลยจะตื่นเต้นหน่อยๆนะคะที่จะเห็นหิมะโปรยลงมาแบบนี้มันก็จะฟินๆขาวๆเหมือนแบบ มันพูดไม่ถูกอ่ะ ไปดีกว่าไปกินข้าวดีกว่าหนาว แล้วถ้าเรามาถึงที่นี่นะคะขาดไม่ได้เลยนะคะนั่นก็คือต้องลองขาหมูเยอรมันนะคะนี่ เลยค่ะดูสิคะใหญ่กว่าหน้าการ์ตูนอีกค่ะเมื่อเทียบกับหน้าการ์ตูนแล้วนะแก้วเบียร์ใหญ่กว่าเยอะเลยค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะเราจะไปกินให้ดูนะคะว่ารสชาติมันจะฟินขนาดไหน คืนนี้มีหวังเมาตายแน่เลยค่ะถ้ารีวิว เรื่องแอลกอฮอล์ทุกร้านนะคะ ขอตัวไปกินก่อนนะคะบายบาย ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ชั้นดาดฟ้านะคะบอกเลยว่าบรรยากาศดีมากวิวสวยมากเลยอ่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่หน้าสนามฟุตบอลอาริแอนอารีนานะคะคู่ที่ดุเดือดมากเลยตอนนี้นะคะนั่นก็คือบาเยิร์นมิวนิกกับ เอฟ ซี โคโลนนะคะแต่ว่าจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราต้องเข้าไปชมนะคะตอนนี้อากาศหนาวมากเลย คนรอต่อคิวเยอะมาก นะคะเราก็อยู่ในสนามฟุตบอลอาริอันอารีนานะคะบอกเลยนะคะว่าบรรยากาศหนาวสุดๆนะคะคนก็เริ่มทยอยมาแล้วนะคะ ตื่นเต้นมากเลย บรรยากาศที่สนามนะคะตอนนี้นะคะก็ทุกคนนะคะจะเชียร์เสียง เอ่อบาเยิร์นมิวนิกนะคะเป็นส่วนมากหนาวมากเลยอ่ะ ฝรั่งแซ่บมาก ตอนนี้นะคะเราก็อยู่บนรถไฟ นะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะกำลังจะขึ้นไปที่ยอดเขาซุกสปริตนะคะ ที่มีความสูงถึง สองพันเก้าร้อย เมตรเลยค่ะ สูงมากที่สุดของประเทศเยอรมันนะคะ แล้วคนที่เยอรมันนะคะแล้วก็ชาวต่างชาติเนี่ย ถ้ามาที่นี่นะคะ ก็จะเป็นที่นิยมที่เขาจะต้องมาเล่นสกีกันนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันนะคะ ว่าจะสนุกแล้วก็สวยงามแค่ไหน ตามไปดูเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่เคเบิลนะคะกำลังนั่งกระเช้านะคะ ต่อขึ้นไปยอดเขาซุกสปิตนะคะ ที่มีความสูงถึง สองพันเก้าร้อย เมตร แค่นี้ก็หนาวจะแย่อยู่แล้วนะคะ แล้วบนยอดเขานะคะ จะติดลบกี่องศา เดี๋ยวเราไปรอชมกันนะคะ นะคะ อยากรู้อะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็ติดตามได้ที่ Instagram การ์ตูน underscore ccy c a r t o o n underscore c c y โอเคค่ะ โอ๊ย โอ๊ยเขาแบบเปียกหมดแล้วเนี่ย เค็มมากเลยค่ะรองเท้า